อย่างที่บอกไปเลยก็คือทางรัสเซียก็ขอชี้แจงเรื่องนี้ด้วยกับทาง ยู เอ็น เอส ซี เนาะ ซึ่งอาจจะมีการชี้แจงในวันพรุ่งนี้
อืม
หรือว่า เอ่อ วันนี้ของเวลาทางด้านของ เอ่อ รัสเซียนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเดี๋ยวเราจะเอามานำมาอัปเดตกันให้อีกทีหนึ่งทางเพจของ workpoint today ละกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพลอยจะสรุปเหตุการณ์ให้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เป็นสงครามของกองทัพรัสเซียนะครับ และในยูเครนเป็นยังไงบ้างครับพลอย
ค่ะ คุณผู้ชมคะ สิ่งที่เราพูดคุยกับคุณสุนัยเมื่อสักครู่นี้นะคะ สืบเนื่องมาจากการที่ล่าสุดนะคะ ทหารรัสเซียเนี่ยถอยออกไปจากเมืองบูชาเนาะ เป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งใกล้กับกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนค่ะ
อืม
ทำให้หน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรสิทธิมนุษยชนหรือว่านักข่าวของสำนักข่าวต่างๆ ได้มีโอกาสเข้าไปตรวจสอบความเสียหายหลังจากที่กองทัพรัสเซียถอนออกไปค่ะ ซึ่งภาพที่ออกมานะคะ ก็มีภาพไหลหลั่งออกมาเยอะมากเลยนะคะ จากสื่อต่างๆนะคะ รวมถึงทางรัฐบาลยูเครนเองเนี่ยก็มีการเผยแพร่กับสื่อมวลชนด้วยนะคะ แล้วก็มีหลายฝากฝั่งที่เผยแพร่ข้อมูลนี้ออกมา องค์กรสิทธิต่างๆ รัฐบาลและสื่อมวลชนค่ะ ภาพที่ออกมาต้องบอกว่าหลายภาพ เราไม่สามารถเผยแพร่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นภาพที่สลดมากเลยค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยไล่ดูภาพนะคะ มีร่าง ของประชาชนที่อยู่บนถนนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของเมืองบูชาอธิบายภาพนี้ไว้อย่างไร เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของเมืองบูชาค่ะ บอกว่าทางภาพนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าฝ่ายรัสเซียเดินหน้าสังหารประชาชน ซึ่งเขาก็บอกนะคะว่านับศพตอนนี้ได้อย่างน้อย สามร้อย คนค่ะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์ประชาชนชาวเมืองที่เอาชีวิตรอดเหลือชีวิตรอดมาได้นะคะ ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็มีภาพว่าเขาออกมาหลังจากที่รอดชีวิตได้ก็ต้องมาช่วยจัดการศพที่ถูกสังหารเนี่ยนะคะ สำนักข่าว เอ พี ไปสัมภาษณ์ชาวเมืองที่เหลือรอดค่ะ ชาวเมืองที่ให้สัมภาษณ์สำนักข่าว เอ พี บอกว่าทหารรัสเซียทำการสังหารประชาชนจริง โดยการเข้าไปค้นในตึกค่ะ แล้วก็หาชาวเมืองที่ซ่อนตัวอยู่ในชั้นใต้ดิน แล้วก็เช็คโทรศัพท์ดูว่าเป็นพวกต่อต้านรัสเซียหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเป็นพวกต่อต้านรัสเซียก็จะถูกนำตัวออกไปยิงค่ะ จริงๆชาวเมืองเนี่ยไม่กล้าที่จะเปิดเผยชื่อกับสื่อนะคะ ถ้าให้สัมภาษณ์เนี่ยก็จะให้สัมภาษณ์แบบไม่เปิดเผยชื่อ แต่ว่ามีคนนึงค่ะที่ยอมเปิดเผยชื่อ ชื่อว่าฮันนาฮาริก้าค่ะ บอกว่าทหารรัสเซียยิงเพื่อนบ้านคนหนึ่งของเธอที่ออกไปหาฟืนเพื่อเป็นเชื้อเพลิง
ครับ
โดยตีไปที่บริเวณเหนือส้นเท้าค่ะ ทำให้กระดูกหักจนล้มลง แล้วก็ยิงไปที่ขาซ้าย ก่อนที่จะค่อยๆไล่ยิงไปทั่วตัวค่ะ อันนี้เป็นคำบรรยายของฮันนาฮาริก้านะคะ ภาพที่ออกมานะคะทำให้เกิดเสียงวิจารณ์การกระทำของกองทัพรัสเซียจากหลายภาคส่วนค่ะ ภาคส่วนแรกก็แน่นอนค่ะ มาจากนายโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นะคะ ประธานาธิบดียูเครน เขาเรียกร้องให้ชาติตะวันตกเดินหน้ามาตรการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างเข้มข้น เพื่อตอบโต้สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการสังหารพลเรือนอย่างโหดเหี้ยมค่ะ ซึ่งหลังจากภาพนี้เปิดเผยมาเนี่ย โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ก็บอกว่าเขารู้สึกว่าชาติตะวันตก รู้แหละว่าทำอยู่ แต่ว่าเขารู้สึกว่ามันยังไม่พอนะคะ ซึ่งจากสถานการณ์ในเมืองบูชาออกมาเนี่ยนะคะ
อืม
ก็มีภาคส่วนอื่นๆออกมาตอบรับค่ะ อย่างเช่นเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือ นาโต้นะคะ เลขาธิการออกมาระบุว่านี่คือการสังหารประชาชนที่ไม่เคยได้เห็นในยุโรปในช่วงหลายสิบปี และเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ที่พลเรือนกลายเป็นเป้าหมายและถูกสังหาร อย่างที่คุณสุนัยบรรยายเมื่อกี้นะคะว่ามันจะมีกฎหมายระหว่างประเทศเนาะ ซึ่งกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่ากติกาสงครามค่ะ ซึ่งกติกาก็คือสังหารได้ทหารเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นทหารฝั่งผู้ตรงข้ามก็สามารถสังหารกันได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสงครามเนาะ แต่ว่าเมื่อไรที่มีการสังหารพลเรือนเนี่ย อันนี้ไม่ได้อยู่ในกติกาและถือว่านอกกติกานะคะ อันนี้ก็ทางการนาโต้เนี่ยนะคะ ก็ออกมาประณามว่าทางการรัสเซียเนี่ย เล่นนอกกติกา เพราะว่าสังหารพลเรือนนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีนายบอริสจอนสันค่ะ นายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักร บอกว่าสถานการณ์ที่เมืองบูชาถือเป็นหลักฐานว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียกำลังก่ออาชญากรรมสงครามในยูเครนค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะคะ บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดเขาเรียกว่าเครื่องจักรสงครามนะคะ War Machine ของประธานาธิบดีปูตินผ่านมาตรการอะไรบ้าง ผ่านมาตรการคว่ำบาตรและสนับสนุนทางการทหารให้กับยูเครน
อืม
แต่ไม่ได้มีรายละเอียดเพิ่มเติมนอกจากนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ ก็คือมีเริ่มมีหลายฝ่ายเรียกร้องให้เอาสถานการณ์ในเมืองบูชาที่ ก็มีภาพอะไรมาอย่างนี้เนี่ยนะคะ เรียกร้องให้นำหลักฐานพวกนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมผ่านศาลอาญาระหว่างประเทศค่ะ มีส่วนของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศยูเครนนะคะ นายดิมิโตร คูเลบาค่ะ ยืนยันว่า เขาเนี่ยจะนำเรื่องนี้เข้าศาลอาญาระหว่างประเทศแน่นอน โดยจะร้องขอให้ศาลอาญาระหว่างประเทศเข้ามาตรวจสอบ ว่ารัสเซียก่ออาชญากรรมสงครามในเมืองบูชาจริงหรือไม่นะคะนอกจากเมืองนี้ก็ต้องตรวจสอบในเมืองอื่นๆด้วยที่รัสเซียได้เข้ามายึดครองโดยรอบค่ะ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ยูเครนเคยฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศ แล้ว ในข้อหาขอให้พิจารณาว่ารัสเซียก่ออาชญากรรมสงครามหรือไม่นะคะ ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งที่ให้หยุดการรุกรานยูเครน ก่อนหน้านี้ในคดีนี้รัสเซียเคยปฏิเสธมาก่อนแล้วค่ะ โดยปฏิเสธไม่ส่งตัวแทนเข้าร่วมรับฟังการพิจารณาของศาลค่ะ พอมีภาพนี้ออกมาแล้วทางการรัสเซียว่ายังไง กองทัพรัสเซียปฏิเสธข้อกล่าวหาในการสังหารพลเรือนในยูเครนภายในเมืองบูชาค่ะ บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ดังกล่าวมานานแล้วนะคะ รัสเซียบอกอย่างนี้ค่ะ นอกจากนี้ก็มีแถลงการณ์จากกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่ารูปภาพและวิดีโอทั้งหมดถูกปล่อยมาจากรัฐบาลยูเครน ซึ่งเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ในการกล่าวหาว่าทหารรัสเซียก่ออาชญากรรมในเมืองบูชา และเป็นอีกหนึ่งความพยายามในการยั่วยุ โดยรัสเซียถอนกำลังออกจากพื้นที่ตั้งแต่ สามสิบ มีนาคมแล้ว และสิ่งที่อ้างว่าเป็นหลักฐานในการก่ออาชญากรรมสงครามเพิ่งจะถูกเผยแพร่ออกมาในวันที่ สี่ หลังจากรัสเซียถอนกำลังแล้ว อันนี้เป็นการตอบโต้ของรัสเซียค่ะ
ครับ ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็จะต้องมีการติดตามกันเนาะว่า เมื่อมีภาพเหตุการณ์ออกมาแล้วเนี่ย จะมีแจ้งจาก ออกมายังไง เมื่อสักครู่ก็มี เอ่อ เบื้องต้นแล้วแหละว่าปฏิเสธ เอ่อ เรื่องของเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีเวทีให้รัสเซียออกมาได้ชี้แจง หรือว่าออกมาให้ เอ่อ นำเสนอเหตุผลของการกระทำหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะต้องติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ข่าวเรื่องของรัสเซียยูเครนนะครับ workpoint Today เราติดตามแล้วก็นำมาเสนอทุกแง่ทุกมุมเลยนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทาง workpoint Today นะครับ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้